ตอนที่สามสิบสอง รังเกียจ อูโม่ทำตัวราวกับเด็กน้อยแค่ได้เป็นนักปรุงยาระดับหนึ่งดาวข้าก็พอใจแล้ว สำหรับคนที่อยู่ในโลกเล็กๆไม่เคยเห็นโลกอันกว้างใหญ่ไม่ได้มีเป้าหมายใหญ่โตอะไรการได้เป็นนักปรุงยาระดับหนึ่งดาวก็เพียงพอสำหรับเขาแล้ว เจ้ามีเป้าหมายแค่นี้เองหรือศิษย์ของสำนักคังเฉียงจะมาพอใจกับการเป็นนักปรุงยาหนึ่งดาวได้ยังไงจางหยูส่ายหน้าอย่างจนปัญญาแล้วพูดอย่างรังเกียจว่าเจ้าไม่อายแต่ข้าอาย อูโม่ยิ้มแห้งๆแต่ไม่ได้พูดอะไร แล้วเม็ดยาที่เจ้ากลั่นออกมาล่ะ ไหนเอามาให้ข้าดูหน่อยสิจางหยูสั่ง อูโม่มองเม็ดยาในขวดก่อนจะส่งให้กับจางหยูอย่างระมัดระวัง ดูเจ้าทำสิจางหยูกรอกตาใส่ก่อนจะรับขวดยามาหลังจากตรวจสอบเม็ดยาที่อยู่ในขวดอย่างละเอียดจางหยูก็เปิดฉากโจมตีอย่างเลือดเย็นจำนวนก็ไม่ผ่านรูปร่างก็ไม่ผ่าน ผลของยาก็ยังไม่น่าพอใจอีก เรียกมันว่าเม็ดยาช่างเป็นการยกหางให้มันจริงๆบอกตามตรงนะมันคือยาที่แย่ที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมาหากให้กินยานี่ข้ายอมกินยาฆ่าตัวตายจะดีกว่า ตอนนั้นเองความตื่นเต้นของอูโม่ก็ถูกลบล้างไปโดยคำพูดของจางหยู เขาอยู่กับจางหยูมานานแต่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาโดนจางหยูด่าเจ็บขนาดนี้ มันหนักหน่วงเกินไปสำหรับเขา อูโม่หน้านิ่งก่อนจะยิ้มแห้งๆออกมามันก็แย่จริงๆอย่างที่เจ้าสำนักพูด ดีจงฝึกฝนต่อไป เมื่อไหร่ที่เจ้ากลั่นเม็ดยาออกมาให้ข้าพอใจได้ ข้าค่อยสอนเรื่องการปรุงยาระดับสองดาวให้เจ้าอีกทีจางหยูมองไปที่อูโม่ด้วยท่าทีสงสารก่อนจะส่งขวดยาคืนให้อูโม่สำหรับของเล่นพวกนี้เจ้าควรเก็บเอาไว้กับตัวตราบใดที่เจ้าไม่ให้คนอื่นเห็นมัน ก็ถือว่าดีหากให้คนอื่นรู้ว่าศิษย์ที่จางหยูสอนด้วยตัวเองกลั่นเม็ดยาคุณภาพแย่ออกมาข้าคงเสียหน้าแย่ประโยคสุดท้ายจางหยูก็อดไม่ได้ที่จะเหน็บแนมอูโม่ หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นในใจของอูโม่ก็ขมขื่นขึ้นมา เดิมทีมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแต่ความตื่นเต้นนี้กลับถูกจางหยูลบล้างไปด้วยคำพูด จางหยูโบกมือและพูดขึ้นมาว่าเจ้าได้เป็นนักปรุงยาหนึ่งดาวแล้ว สิ่งที่เจ้าขาดไปก็คือประสบการณ์ข้าไม่อาจจะสอนเรื่องนี้กับเจ้าได้ ดังนั้นเจ้าจะต้องฝึกฝนมันด้วยตัวเอง เขาตบไหล่อูโม่แล้วเดินออกไปแต่ก็ทิ้งท้ายไว้ว่าจำไว้อย่ามาหาข้าจนกว่าเจ้าจะทำยาลวดลายระดับสามได้การปรุงยาลวดลายระดับสามให้ได้นั้นคือข้อกำหนดต่ำสุดกับการยกระดับเป็นนักปรุงยาสองดาว อูโม่ในตอนนี้เป็นมือใหม่ในด้านการปรุงยาเพียงแค่สุ่มนักปรุงยาระดับหนึ่งดาวออกมาสักคนพวกเขาล้วนแล้วแต่แข็งแกร่งกว่าอูโม่ จุดเด่นเพียงอย่างเดียวของเขาก็คือความรู้ที่กว้างขวางความรู้ที่เกี่ยวกับเม็ดยาและนักปรุงยาหนึ่งดาวนั้นแทบไม่มีอะไรที่เขาไม่รู้อาจจะเรียกได้ว่าพื้นฐานของเขานั้นค่อนข้างหนาแน่นพอสมควรจุดนี้ต้องขอบคุณกับจางหยู ขอรับอูโม่ตอบกลับด้วยท่าทีที่เด็ดขาด หลังจากที่จางอยู่ออกจากห้องไปอูโม่ก็โล่งใจและพึมพำกับตัวเองเบาๆว่า ยาลวดลายระดับสาม อยู่ๆเขาก็อิจฉาอูซินซินหลินหมิงและคนอื่นๆขึ้นมาทุกๆวันพวกนั้นแค่ต้องเข้าเรียนและบ่มเพาะเท่านั้นเองชีวิตที่เรียบง่ายแบบนี้ไม่ดีตรงไหนกัน แต่เขาไม่รู้ว่าหลินหมิงและคนอื่นๆนั้นต่างก็แอบอิจฉาเขาอยู่ที่เขาได้เรียนรู้เรื่องการปรุงยาเพราะนั่นเป็นอาชีพที่สูงส่งมาก หลังจากที่จางอยู่ออกจากห้องเรียนเขาก็ตรงไปที่ชั้นสองของหอตำราก่อนจะทุ่มสมาธิเพื่อแก้ไขเคล็ดวิชา ตอนนี้เขาปรับปรุงเคล็ดวิชา อสโค เงาเวหา อาร์ เอส คิว ยู โอ ซึ่งเป็นเคล็ดวิชาตัวเบาระดับธรรมดาขั้นสูงได้ครึ่งหนึ่งแล้ว คาดว่าคงจะปรับปรุงเสร็จภายในห้าวันด้วยวิธีนี้เขาจะได้มีเวลาไปแก้ไขเคล็ดวิชาต่อสู้ระดับธรรมดาขั้นสูงต่อ ถึงไม่มีจางอยู่อยู่ด้วยแต่อูโม่ก็พักเพียงครู่เดียวก่อนจะเริ่มฝึกฝนปรุงยาต่อแม้ว่าจางอยู่จะไม่อยู่แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเกียจคร้าน จิตใต้สำนึกของเขานั้นเขาเชื่อใจจางอยู่มากมันเป็นความเชื่อใจที่สามารถใช้คำว่า สโค หน้ามืดตามาว่า อาร์ เอส คิว ยู โอ มาอธิบายได้ ไม่ใช่แค่อูโม่เท่านั้นทุกคนในสำนักคังเฉียงต่างก็เชื่อใจจางอยู่มากเช่นกัน ด้านนอกห้องเรียนหลังจากที่หลินหมิงและคนอื่นๆสอบถามรายละเอียดของงานทดสอบหวงหยวนกับอูเฉินแล้วพวกเขาก็พากันแยกย้ายไปบ่มเพาะ พวกเขาทำเหมือนเช่นเคยต่างคนต่างก็เลือกสถานที่ที่ชอบในสำนักแล้วทำการบ่มเพาะพลังต่อ เพียงแต่ว่าครั้งนี้พวกเขาไม่ได้บ่มเพาะแค่ทักษะจีอู่แต่ยังฝึกฝนเคล็ดวิชาฟันอีกด้วย แม้ว่าจางหยูจะอธิบายรายละเอียดได้ดีมากรวมไปถึงตอบคำถามที่ค้างคาใจของพวกเขาแต่ทว่าพวกเขาก็ยังต้องใช้ความพยายามอย่างมากที่จะฝึกฝนเคล็ดวิชาฟันให้สำเร็จโดยเฉพาะหลินหมิงเหยามู่หวานและคนอื่นๆพวกเขาล้วนมีพรสวรรค์ในการรับรู้ที่ต่ำมากการฝึกฝนเคล็ดวิชาใช่ว่าจะสำเร็จในชั่วข้ามคืนโชคดีที่จางหยูอธิบายได้เข้าใจมาก ตอนนี้สิ่งที่พวกเขาจะต้องทำก็คือฝึกในช่วงเวลาอันสั้นนี้พวกเขาจะต้องฝึกฝนให้สำเร็จ คนที่มุ่งมั่นอยู่กับการฝึกฝนนั้นย่อมไม่ทันสังเกตเห็นเวลาที่ไหลผ่านไปอย่างรวดเร็วพวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่าพระอาทิตย์ที่เคยฉายแสงอยู่เหนือหัวค่อยๆตกดินอย่างช้าๆซินซินพวกข้ากลับก่อนนะเหยามู่หวานและคนอื่นๆต่างเดินมาบอกลาอูซินซิน อูซินซินหัวเราะคิกคักแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าพี่เหมาพี่ซูพี่หลินพี่เหยาไว้เจอกันนะตอนที่บอกลานั้นอูซินซินก็โบกมือน้อยๆของเธอไปด้วย ผ่านไปสักพักอูซินซินก็เดินไปที่ห้องเรียนแล้วชะโงกหน้าเข้าไปดูจากนั้นก็ตะโกนบอกคนในห้องว่าท่านพี่เราควรกลับกันได้แล้ว รออีกเดี๋ยวไว้ข้าปรุงยาหม้อนี้เสร็จข้าจะออกไปทันทีอูโม่ที่อยู่ในห้องตะโกนตอบกลับโดยไม่หันหน้ามามอง โอ้ อูซินซินตอบกลับแล้วไปนั่งรออยู่ที่หน้าประตูห้องจากนั้นก็ยกมือขึ้นมากระดอกแล้วเหม่อลอยขึ้นมา ตอนที่นางอยู่เฉยๆนางดูเป็นสาวน้อยน่ารักคนหนึ่ง หลังจากนั้นสักพักอูโม่ก็ปรุงยาอีกหม้อซึ่งครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะดูดีขึ้นแต่ยังมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นหกเม็ดเพิ่มขึ้นตั้งสองเท่าแน่ อูโม่เก็บยาด้วยความพอใจหลังจากที่คิดไปสักพักเขาก็เก็บยาทั้งหมดไว้ในกล่องไม้ด้วยกันจากนั้นก็เดินออกจากห้องเรียนและมอบกล้องไม้ให้กับอูซินซินพลางพูดว่าซินซินนี่คือของขวัญจากพี่ ของขวัญอูซินซินกระพริบตามันคืออะไร นางรับกล้องไม้มาด้วยท่าทางดีใจจากนั้นก็เปิดมันอย่างระมัดระวังสายตาของนางเต็มไปด้วยความคาดหวังเมื่อเห็นยาทั้งเก้าเม็ดที่อยู่ในกล้องดวงตาของนางก็เบิกกว้างขึ้นมายาฉีซวนนี่มันยาฉีซวนจริงๆด้วยท่านพี่ท่านร้ายกาจมาก